สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการ เพาะไข่หอยใส่ในกะละมังนะครับ ที่แบบที่มีฝาชีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ใส่ไข่เขียวนะครับ ไข่เขียวนี่ก็ยังตาห่างอยู่นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไข่เขียวเนี่ยเวลาเราเพาะลูกหอยแล้วเนี่ยลูกหอยตัวเล็กๆนี่เขาสามารถ เล็ดลอดลงไปข้างล่างได้นะครับ ใครที่เพาะในกระชังน้ำ นะครับ ลูกหอยออกได้แน่นอนนะครับ คือผมจะมาแนะนำวิธีเพาะในกระมังนะครับ ในกระมังเนี่ย น้ำเขาจะไม่เย็นเท่าเหมือนกับบ่อปูนนะครับนะ บ่อปูนผมก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้เพาะใส่นะครับ คือผมจะเพาะใส่กระมัง จะดีกว่า เพราะว่าในบ่อปูนเนี่ยน้ำเขาจะเย็นจัด อัตราการตายก็มากกว่าครับ ในกระมัง นะครับ นี่ครับ ผมก็จะมีฝาชีนะครับ ฝาชีมันก็ห่างนะครับ ใช้เพาะไม่ได้นะครับ ฝาชีนี้ใช้เลี้ยงลูกหอยประมาณ1 เดือนนะครับ ค่อยมาลงนะครับ ฝาชีนี้ แล้วก็จะมี มุ้งครับ มุ้งที่มันขาดแล้วนะครับ แล้วก็หาที่มันยังไม่ขาดมาใส่ ครับ ลองแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็มีหินรองด้วย นะครับ ครับ เวลาเปลี่ยนน้ำเราก็จะเปลี่ยนง่ายครับ เราก็จะยกขึ้นเลย นะครับ ยกขึ้นไปใส่อีกกระมังหนึ่งเลยครับ นะครับ นี่กำลังสวยเลยครับ เชอรี่สีทอง นะครับ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำที่จะเพาะใส่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าตาเขาจะห่างอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาข้างนอกนะครับ เห็นไหม นะครับ แต่บางส่วนนะครับ ออกมาข้างนอก นะครับ นี่ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ลงไปแบบนี้เลยครับ ต้องมีฝาปิดด้วยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ใส่พืชน้ำแล้วก็ ใส่ตะกร้ารองลงไปนะครับ นะครับ นะครับ ครับมาดู ลูกหอยประมาณ1 เดือนแล้วครับเนี่ย จะไม่มีฝาจะไม่มีมุ้งนะครับ1 เดือนเขาโตแล้วครับ โตแล้วครับเวลาเปลี่ยนน้ำแล้วก็ ยกขึ้นเลยครับนี่ครับ ยกขึ้นออกไปเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ นะครับ ข้างล่างน้ำก็จะสกปรกนะครับ เป็นตะกอนอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ นี้เราก็นี่ครับเราก็มาเตรียมน้ำใหม่ ก็ลอง แบบนี้นะครับ นี่ครับ ลูกหอยครับ นี่ครับ หอยแอปเปิลนะครับ ครับ คือวิธีการเราเพาะใส่กระมังเนี่ยลูกหอยเขาจะรอดประมาณ 80-90% นะครับดีกว่าเราไปเพาะใส่ บ่อปูนที่มันน้ำมันเย็นมากเลยครับ เวลาตอนกลางคืนนี่ยิ่งเย็นน้ำนะ ฝนตกมาก็เย็นนะครับน้ำ ในบ่อปูนนะ คือเราจะ เพาะครั้งแรกนี่เราเพาะใส่กระมังดีที่สุดนะครับ ครับแบบนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ